CPU โคตรแรง ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด จับคู่กับการ์ดจอโคตรเก๋า GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti มากับ RAM สิบหก กิกะไบต์ ชุดน้ำ สาม ตอนสำหรับคนเล่นนานๆ ทำงานยาวๆ รีวิวสั้นๆ วันนี้ผมจะแนะนำ performance เกมสั้นๆ นะครับ พับ จี นะครับ frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบ เล่นเกมลื่นๆ ไม่มีสะดุดเล่นได้ครับ Call of Duty Warzone frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบ frame rate ก็ลื่นๆ เหมือนกันไม่มีปัญหาเล่นได้ครับ GTA Fivem ปรับภาพสูงสุดลง mod ภาพสวยด้วย frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เล่นได้แน่นอนครับ ถ้าใครตัดสินใจได้แล้วสนใจจะสั่งซื้อคอมชุดนี้นะครับ add ไลน์ไปที่ @stepgo สั่งซื้อได้เลย แต่ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ดูคลิปเต็มต่อจากนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์ตี้การชนงในช่อง NextStepGO ในช่วงจัดสเปคกับ Next Step คอมพิวเตอร์ชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่า CPU แรงมาก ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะ จริงๆ แล้วมันเหมาะกับการทำงานอย่างมากเลยทำงานตัดต่อวิดีโอทำไฟล์นู่นนี่นั่น retouch ภาพแต่งรูป แต่วันนี้ผมจะมา test performance ดูว่าเฮ้ยชุดน้ำความร้อนของมันทำงานใช้การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยเล่นเกมได้ประมาณไหน ส่วนราคานะครับคอมพิวเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ NextStepGO ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิป และสเปควันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ CPU ที่ใส่มานะครับ เป็น ไอ เจ็ด รหัส สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด core สิบหก thread ทำงานได้แบบลื่นๆ ก็เรียกได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้มันยังเป็นตัวท็อปอยู่ เพิ่งจะมี Gen สิบสอง ที่ขึ้นมาเบียด แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวท็อปมาแบบสุดยอดแล้ว แรมที่ใส่มานะครับ Acer Apollo Predator Bus สามพันสองร้อย สิบหก กิกะไบต์ Dual Channel หรือว่า แปด กิก สอง ตัวนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี สวยงามด้วย SSD นะครับ เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ อ่านเขียนข้อมูล โหลดเกมเร็ว โหลด map โหลดงาน อ่านไฟล์เร็ว การ์ดจอ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงผมบอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้เก่ามาก ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย โอ้ทำงานได้คุ้ม เมนบอร์ดนะครับ ระดับเริ่มต้น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ จาก ASUS สบายๆ ชิวๆ มาพร้อมกับ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์เหลือๆเลยสำหรับอนาคตใครอยากจะเปลี่ยนการ์ดจอ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ก็เอาอยู่นะครับ ส่วนสเปคเนี้ยถ้าใคร รู้สึกว่าการ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ไม่เหมาะกับตัวเอง เราก็อัปเกรดปรับเพิ่มลดได้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอเมนบอร์ดแรม CPU อัปเกรดได้หมดนะครับสำคัญเลยคอมพิวเตอร์ตัวนี้ มีชุดน้ำด้วย ระบายอากาศ สาม ตอน คนส่วนใหญ่เนี่ยซื้อคอมพิวเตอร์ชอบลืมมองเรื่องของอุณหภูมิ แน่นอนแหละ เราก็ต้องไปคาดหวังเรื่องของการ์ดจอที่มันแรง CPU แรง แรมที่เหมาะสมก่อน ชุดน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นส่วนท้ายๆที่คนมองหานะครับ แต่สำหรับผมก็แนะนำว่าชุดน้ำสำคัญเมืองไทยเป็นเมืองร้อน ถ้าได้ใช้ชุดน้ำแล้วมันระบายอากาศดี ก็ช่วยถนอมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณให้อยู่ได้ยาวมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนเคสเลือกได้มีหลายหน้าเคสให้เลือก โอเคครับสำหรับสเปคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูการ test เกมกันเลยว่าเล่นเกมอะไรและเป็นยังไงบ้าง ไปเลย มาโอ้โหไส้แตกหมดโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่เกม พับ จี นะครับในโหมด Arcade Deathmatch นี่ frame rate วิ่งได้เก้าสิบการ์ดจอหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เล่นได้ลื่นๆ เรียบร้อยหัวลั่น ว้า โอ้ยโอ้โหสองตัว สงสัยมันจะกลัวหัวลั่นกันนะครับทุกคน เลยไม่มีใครกล้าออกมา เอาดีเห็นปะ นี่มันแอบอยู่นี่เพื่อน ยืนบังอีก ยิงมือมันดิความชุดน้ำนะครับ CPU วิ่งอยู่เนี่ยเป็นไง อุณหภูมิไม่ถึงหกสิบอ่ะเรียกได้ว่าประมาณหกสิบแล้วกัน นะแต่ว่าทำงานแบบเต็มอ่ะก็คือ CPU ทำงานเต็มที่แต่ความร้อนก็ยังแค่หกสิบองศา ก็ชิลอยู่นะ นี่ล่ะหัวลั่นโชว์ไปดิ frame rate แปดสิบ เก้าสิบ แต่เล่นได้ลื่นๆนะไม่มีผลอะไรเลยอ่ะก็ สำหรับคนที่แบบไม่ได้ใช้จอ เฮิร์ตสูงมากก็โอ้โหเรียกได้ว่าแจ่มเลยแหละ พวกจอเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าคล่องอ่ะ โหเป็นไง คือถ้าเจอก็คือตายอะครับ พวกเราเปล่าวะ เนี่ยมันต้องประชิดเลย เนี่ยต้องติดอุ๊ย และตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมด Battle Royale นะครับ ลงไปหาปืนไฟกับมันดีกว่า frame rate อยู่ที่หนึ่งร้อยสบายๆ อุณหภูมิของการ์ดจอก็ห้าสิบเก้าองศา CPU ก็ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ CPU ทำงานน้อยมากเลยนะ การ์ดจอวิ่งเต็ม ยังไม่มีเสื้อกล่องเสื้อเกราะอะไรเลย อุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ อุ๊ยเรียบร้อย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเอาว่า frame rate ได้อยู่แปดสิบ เก้าสิบสบายๆเดี๋ยวไปดู death cam ก็คือมันเห็นเราครับ มันรอเราอยู่แล้ว มาแล้วมันดักแล้ว เปิดประตูมาหนึ่งสองสาม แล้วมันยิงเราด้วยเหรอ จ๋าเอ๋เรียบร้อย นี่แหละครับสาเหตุ เนี่ย frame rate เก้าสิบ ลื่นๆ Battle Royale ไปดูเกมต่อไปดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในเกม SCUM นะครับ frame rate สามสิบ สี่สิบ เรียกได้ว่าเอาจริง เกิน สามสิบ ก็เล่นได้แล้ว สามเพราะว่า สามสิบ นี่คือ frame rate ของพวกเกมคอนโซลนะ พวกเกมแบบ PlayStation อะไรเงี้ย frame rate ก็จะอยู่ราวๆนั้นกัน ตอน SCUM นี่ก็ สามสิบ สี่สิบ ก็นั่นแหละ ถือว่ามากกว่าพวกเกมคอนโซลด้วยซ้ำ ภาพสวยด้วยนะ สำหรับเกมแบบนี้เกม SCUM ก็ไม่ได้เกมที่แบบว่า real time แล้วต้องการ frame rate สูง เรียกได้ว่าสบายเลยครับ ผมปรับภาพแบบต่ำสุดนะ เอามาทำอะไรอ่ะ เสื้อใส่เอาโก้ ผมจะหยิบท่อท่อแป๊บไปตีหุ่นยนต์ได้ปะ ประมาณนี้ครับกับเกม SCUM เอาไปเล่นได้ ลงไหนดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เกม Call of Duty Warzone นะครับ โดดล่มมาแล้ว frame rate ห้าสิบ โอ้ขา จะแต่ปืนลั่นๆอะ ลูกซอง
Located a supply box.
โอ้ เอาอะไรไปยิงโดนก่อน
Secure that position.
ต้องไปอัดมันวะ ต้องชิดชิดว่ะทุกคน คิดว่าผมจะรอดไหม โอ้กระสุนหมดอีก เรียบร้อยเกม ดูมันยิงผมดิ เนี่ย frame rate สี่สิบห้าสิบเล่นได้นะ
Shut down weakness.
มาดิครับแก้ตัวดิครับ
Stand by for redeployment.
ก็เล่นได้ชิลอยู่นะ หัวล้านบอกเลย นี่ครับ จริงๆแล้วสเปคเนี้ยก็เหมาะกับการทำงานเป็นอย่างมากเลย แต่ว่า เล่นเกมเป็นแบบงานอดิเรก สบาย เล่นได้ทุกเกม ประมาณนี้ครับกับ Call of Duty เดี๋ยวดูเกมต่อไปดีกว่า ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกม GTAV Fivem Surface City เหมือนเดิม ประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกัน ช่วงนี้ FaceCity เขามีกีฬาสีด้วยนะครับ สมัคร whitelist ฟรีเข้ามาเล่นกันได้ มาร่วมทำกิจกรรมมันๆไปด้วยกัน นี่ frame rate อยู่ที่หกสิบ แต่ตอนนี้ตัวผมแม่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เครียดนะ มีอาการเครียด เดี๋ยวเราไปหาไอติมหาเครื่องดื่มกินสักหน่อยเพื่อแก้เครียดให้ ไอ ซี ของผม หัวมันไม่สั่น จี ที เอ เกมก็ค่อนข้างสมจริงนะครับ ก็มีการเดินทางขับรถ มีระยะทางที่ไกลจริงๆ เดินทางจริงๆ แต่นี่รถวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าเป็น ถ้าเป็นกรุงเทพบ้านเรานี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็น่าสั่นอยู่นะ ถ้าเป็นรถเล็กอย่างเงี้ยวิ่งอ่ะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนิสสันมาร์ชก็น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ขนาดนี้ก็คือ รถบินได้แล้ว frame rate นะครับ นี่เข้าเมืองวิ่งได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ นี่ถ้ามีคนหน่อยก็ประมาณ สี่สิบ ปลายๆก็ถือว่า ห้าสิบ อยู่นะ ปิดไฟสูงก่อนเดี๋ยวเขาแสบตากัน หาเครื่องดื่มกินซะหน่อย กินอะไรดีน้ำเขียวหรือน้ำแดง เสื้อเขาสวยจริงๆ นี่ซื้อขวดมาเป่าเล่นนะเนี่ยไม่ค่อยกินนะเนี่ย ดื่มเสร็จแล้วออกไปดูบรรยากาศแสงสีข้างนอกซะหน่อย เนี่ย frame rate ห้าหกสิบ ผมปรับภาพเป็นแบบ very high เนี่ยเมืองสวยมากแสงสี คือเกมอย่าง เกมอย่างเงี้ย เกม roleplay อย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องปรับภาพให้มันไปต่ำๆ เล่นเอาสวยเอา เอา feel ดีกว่าครับ อืม เท่จริง เนี่ยรถแบบเงาแวบ นี่ลง mod ไว้ด้วยนะครับ เลยทำให้กินสเปคขึ้นอีกหน่อยนึง ถ้าเกิดว่าไม่มี mod ไม่มีอะไรน่าจะแบบ frame rate น่าจะได้มากกว่านี้ทางที่ปรับ high นะ เนี่ยคนเยอะ frame rate ก็ไม่ได้ตกนะครับ ก็ยังเล่นได้ เนี่ยเขาก็ซื้อขายไอติมกันนะ ประมาณนี้ครับกับ GTAV Fivem เรียกได้ว่าเล่นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สเปคคอมวันนี้และการ test เกมวันนี้นะครับ ผมบอกเลยย้ำอีกรอบหนึ่งการทำงานอะทำงานได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นงานรีทง retouch เอกสารตัดต่อวิดีโอ chill เรียกได้ว่าไม่ได้เล่นได้ดีที่สุด แต่เล่นได้ครับสำหรับคนที่ทำงานปุ๊บอยากจะพับจอมาเล่นเกม พักผ่อนผ่อนคลาย ก็ถือว่าครอบคลุมนะครับ ตอบโจทย์ทุกองค์ประกอบ ราคาอย่างที่บอก สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท หน้าเคสนี่เปลี่ยนเลือกได้ตามใจชอบ หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์ได้เลย แอท stepgo มีแอดมินคอยตอบแน่นอนเร็วด้วยทำงานบริการดี สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ NextStepGo ด้วย คลิปหน้าอยากดูสเปคอะไร อยากเห็นอะไรจับคู่กับอะไร ถ้าเราทำให้ได้ เดี๋ยวทำให้ดูครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ